สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกลก้าวหน้า ร่วมยินดีชลน่าน นั่งหัวหน้าเพื่อไทย พิธาชวนขับเคลื่อนทางการเมืองร่วมกัน นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล เขียนข้อความแสดงความยินดีกับนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว โอกาสได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ โดยระบุว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณหมอชลน่าน ในโอกาสที่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จากการที่ทำงานร่วมกันมา ผมเชื่อว่าคุณหมอเป็นคนที่มีความสามารถ และมีคุณสมบัติครบถ้วนในการนำพรรคเพื่อไทย หวังว่าในอนาคต พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย จะร่วมผลักดันประเด็นก้าวหน้าในสังคมไปด้วยกันครับ เช่นเดียวกันกับนายไกลก้อง ไวทยการ แกนนำคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความยินดีระบุว่า ยินดีกับคุณหมอชลน่าน กับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ผมเองได้ทำงานกับคุณหมอในคณะกรรมาธิการกิจการสภา และกรรมาธิการตรวจสอบการสร้างรัฐสภาแห่งใหม่ จนมีรายงานชี้จุดบกพร่องของการต่อสัญญาก่อสร้างต่างๆออกมา หลายเรื่องที่ผมได้เรียนรู้จากการทำงานสภา และกรรมาธิการแบบคุณภาพจากคุณหมอ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ